กองร้อยตระเวนตำรวจตระเวนชายแดนที่ 327 อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และฝ่ายปกครองนะครับ ร่วมกันแถลงข่าวการสกัดกั้นจับกุมผู้ลักลอบลำเลียงยาบ้าจำนวน 4,400,000 เม็ด โดยมีผู้ต้องหา 2 คน คือนายศิระอายุ 41 ปี ชาวจังหวัดเชียงราย และนายเสรีอายุ 34 ปีนะครับ ทั้งสองคนเป็นชาวอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายมีการยึดของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า บรรจุอยู่ภายในถุงกระสอบฟาง 24 กระสอบ รวมประมาณ 4,400,000 เม็ดครับ
โดยการจับกุมในครั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านพื้นที่อำเภอเชียงแสนมุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองเชียงรายจึงได้วางแผนสกัดกั้นกระทั่งพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุสีเทาค่ะตรงตามเป้าหมายจึงได้ติดตามและแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่เรียกรถคันดังกล่าวหยุดแต่รถคันดังกล่าวได้เร่งเครื่องยนต์พยายามหลบหนีนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามสกัดกั้นชุดจับกุมเข้าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้2คนค่ะจากนั้นนำตัวเข้าตรวจค้นภายในพบยาบ้าจำนวนดังกล่าวเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อหาก่อนควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดู่เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านปางอุ๋ง ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยนายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ติดตามการฟื้นฟูชุมชนที่ประสบภัยพิบัติบ้านปางอุ๋ง และการสร้างความมั่นคงในที่ดินและที่อยู่อาศัย ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงชนบทตามยุทธศาสตร์แม่แจ่มโมเดล ซึ่งบ้านปางอุ๋งได้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีนายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับและรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานครับ
จากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้กำลังใจพูดคุยกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติและมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยผู้มีรายได้น้อยงบประมาณซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยตามโครงการบ้านมั่นคงชนบทภัยพิบัติพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงและสารชีวภาพจำนวน300ชุดค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมทั้งปล่อยขบวนช่างชุมชนกว่า80คนเพื่อเข้าดำเนินการซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักส่งเสริมให้ชุมชนสามารถฟื้นฟูตนเองได้อย่างรวดเร็วและเข้มแข็งไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
เรามีนโยบายในเรื่องของการปลูกบ้าน หลังใหม่ให้พี่น้องประชาชน ในปางอุ๋งที่ได้รับผลกระทบคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาต้องการอพยพออกจากพื้นที่ตรงนั้นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้เตรียมพื้นที่ 15 ไร่ เพื่อที่จะมาสร้างบ้านใหม่ให้ แล้วส่วนของพอช.ก็จะบูรณาการร่วมกับทาง มหาดไทยในการสร้างบ้านใหม่ให้พี่น้องปางอุ๋งที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราจะมาเยียวยานะครับสำหรับครอบครัวที่เกิดการสูญหาย นอกจากเราจะเอากำลังใจมาให้เราเอางบประมาณมาให้ มาอีกรอบหนึ่งก็จะเอาอาชีพมาให้
สำหรับความรู้สึกที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะคะพวกเราก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยแต่ว่า อย่างน้อยก็ได้ปลอบขวัญและกำลังใจพวกเราหน่อยแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็รัฐบาลก็เข้ามาช่วยแล้วก็หน่วยงานก็เข้ามาช่วยเยอะค่ะพวกเราก็ดีใจมาก
หนูก็ดีใจค่ะเพราะว่าหนูเป็นผู้ประสบภัยโดยตรงเลยแล้วก็ มีพวกเงินเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างครอบครัวหนู คือแบบไปทั้งหลังเลยอะไรเงี้ยค่ะเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหมดพอได้มีค่าใช้จ่ายมีอะไรเงี้ยเพราะเราต้องดำเนินชีวิตไปทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเหตุ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดฝางกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 นำโดยพันตำรวจโทประมินนาถพันธ์รองผู้กำกับการ 2 กองบังคับการปราบปรามยาเสพติด 3 ร่วมกับกองร้อยตชดที่ 334 ทหารกองกำลังผาเมืองหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการตรวจยึดยาเสพติดและของกลางยาบ้าพรางในถุงกระสอบซุกโพรงหญ้าข้างทางจำนวน 1,180 มัดหรือกว่า 2,360,000 เม็ดค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดกระทั่งตรวจพบความเคลื่อนไหวของวัยรุ่นนะครับที่มีลักษณะต้องสงสัยป่าริมถนนชนบทหมายเลข 3004 บ้านร้องอ้อบ้านต้นซ่านตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่จึงเข้าร่วมกันตรวจสอบกระทั่งพบยาบ้าจำนวนดังกล่าวนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวของเจ้าของมาดำเนินคดีจึงได้ตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานที่ปส3ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ กาศวันนี้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาน่านประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าและสถานบริการในจังหวัดน่านนะครับเดินทางมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus อย่างต่อเนื่องบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับโดยนางปิยพรสงวนวันผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยสาขาน่านเปิดเผยว่าธนาคารได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและผู้ประกอบการที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครและวิธีการใช้งานระบบถุงเงิน เพื่อให้สามารถรับสิทธิ์และใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ
ด้านนางอัญชลีเขื่อนคำผู้ประกอบการร้านนวดสปาในจังหวัดน่านค่ะหนึ่งในผู้มาลงทะเบียนก็บอกว่าโครงการคนละครึ่ง plus เป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อยมีรายได้เพิ่มขึ้น พร้อมเผยว่าครั้งนี้เห็นชาวบ้านและร้านค้าต่างๆในจังหวัดน่านตื่นตัวกันมากเลยค่ะ
ครับ